ผลไม้ ในท้องถิ่นของเราเนี่ยเอาตามความเป็นจริงเลยนะคือเกือบทุกชนิดเลยครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งว่ากล้วยน้ำว้าหรือมะม่วงเบา ทุกอย่างทำออกมาเป็นไวน์ได้หมด1 โล 1 โลตั้งเปลือกมังคุดเนี่ย เรามาเอาเนื้อไวน์มาสกัดเอามาทำเนี่ยอยู่กับขาวประมาณเกือบ1 ลิตรครับจะได้น้ำไวน์ประมาณเกือบ1 ลิตร
1 ลิตรรู้สึกว่าปีค่ายขวด
ขวดหนึ่งไม่ถึงลิตรครับตอนนี้แบรนด์ของเราเนี่ยมาลงตอนนี้ไวน์มังคุดอยู่ที่ขวด400ครับ
300 มิลลิลิตร
750 มิลลิลิตร
750
เราจะได้ไวน์อยู่ที่ประมาณ400 บาทเมื่อเป็นไวน์ปกติแล้วจากมังคุดช่วงมังคุดถูกโล5 บาท
5 บาทเป็น400
5 บาทเป็น400เมื่อตอนทำใหม่ๆนะ ป้าข้างบ้านชาวบ้านก็ว่ามาไม่ มันใกล้รถ10 โล มันมาจะเก็บลูกว่ามาทำไวน์มาบุ้มอยู่นี่มันจะใกล้เคย จน ประสบความสำเร็จก็เลยมีการยอมรับจากคนข้างๆ นายบุญมากจันทุกครับปีชื่อเล่นก็คือปีดำครับทีนี้ก็เป็นโรงไวน์ Malong นะครับจึงเราก็เป็นวิสาหกิจชุมชน ชื่อวิสาหกิจชุมชนเกษตรบางกีมู ตำบลการะเกดชื่อเต็มๆ ตั้งอยู่ หมู่12ตำบลการะเกด อำเภอเชียรใหญ่นครศรีธรรมราชครับ นับจะโปรเด็กหรือไม่ครับคนที่เราจะ ได้รับการอนุญาตเนี่ย ก็ประมาณ 6-7 ปีเลยครับ เมื่อก่อนนี่เป็นโชเฟอร์10 ล้อครับเราเป็นคนขับ10 ล้อ สาเหตุนะครับที่ได้มาบ่มไวน์เนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยเราขับรถบรรทุก10 ล้ออยู่แล้วก็มีโรคระบาด โรคโควิด ซึ่งด้วยที่ว่าไม่อยากได้เดินทางไกลเสี่ยงกับโรคก็เลย กลับมาอยู่บ้านพอกลับมาอยู่บ้านก็เห็นว่าผลไม้ในท้องถิ่นเยอะแยะเวลามันสุกแล้วมันเล่นแบบเนี้ยก็เลยว่าลองทดลองทำไวน์เลย ก็พอว่าทำไวน์ได้พ้นก็ เลย ยึดรถบรรทุกก็เลยหันมาทำไวน์จริงจัง ผลไม้ ในท้องถิ่นของเราเนี่ยเอาตามความเป็นจริงเลยนะคือเกือบทุกชนิดเลยครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งว่ากล้วยน้ำว้าหรือมะม่วงเบา ทุกอย่างทำออกมาเป็นไวน์ได้หมด ปลายของ โรงไวน์มาลองนี้นะครับ มันก็จะเป็นลูกหว้าครับ ซึ่งเป็นผลไม้ในตรงที่มาเราเป็นลูกหว้าใหญ่นะครับ มันกำลังจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แล้วก็มีอีกตัวก็เป็นลูกจันเทศ ถึงเป็นผลไม้ห้าอย่างตรงนี้ ด้วยสาเหตุที่ว่า ตอนนั้นกลับมาอยู่บ้านใหม่ๆเนี่ย มัน ในหมู่บ้านเนี่ยมีหว้าอยู่ต้นหนึ่งเป็นหว้าใหญ่ แล้วก็ลูกเนี่ยสุกเล่นเต็มมากไม่มีใครทำอะไรได้เลย ถึงมองว่า รสชาติมันกินร้อยนะเรานึกถึงว่าตอนเด็กๆเราก็ กินลูกหว้าชอบอยู่ ถึงมีความคิดว่าถ้าเราจับลูกหว้านี้ใส่ขวด แล้วส่งออกไปขายข้างนอกน่าจะมีรายได้กลับมาในชุมชนเยอะ ก็เลยทดลองทำตัวนั้นเลย รสชาติเขาก็ เบื้องต้นเนี่ยรสชาติของเขาเนี่ย กลิ่นก็จะมาเลยจะเป็นกลิ่นลูกหว้าแล้วก็สีก็เป็นสีของลูกหว้า เมื่อเรากิน ลูกหว้าปกติแต่อาจจะมีแอลกอฮอล์สักนิดแต่ว่าจะไม่มีสีหรืออะไรติดปากเลยครับ ความรู้จากบ่มไวน์เนี่ยเรา ฝึกแล้วก็สะสมฝึกหัดพยายามทำและคิดค้นขึ้นมาเอง เบื้องต้นเนี่ยตอนแรกๆศึกษาตาม ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วก็มาบวกกับการประยุกต์แต่ว่ามาฝึกหัดโดยตัวเอง ลักษณะเด่นของไวน์ที่เราบ่มคือ ไวน์ที่นี้ Malong WINE เนี่ยเขาจะมีลักษณะเด่นในเรื่องของกลิ่นและรสชาติเราผลิตไวน์ตัวนี้จะได้กลิ่นและรสชาติของผลไม้นั้นๆถึงเป็นจุดเด่นของเขาเลย เมื่อตอนทำใหม่ๆนะ ป้ากลางบ้านชาวบ้านก็ว่ามาไม่เนาะมันใกล้รถ10 โล มันมาจะเก็บลูกหว้ามาทำไวน์มาบุ๋มอยู่นี่มันจะใกล้เคย จน ประสบความสำเร็จก็เลยมีการยอมรับจากคนข้างๆ ตอน ญาตินะญาติตอนญาติพี่น้องๆว่า มันไม่สมควรทำนะเพราะว่ามันจะขายไม่ได้ขายใครไม่ได้ปนี้มันแต่เราด้วยความที่ว่าเรามีความตั้งใจว่า สินค้าของเราเนี่ยมันเป็นสินค้าในชุมชนแล้วก็ปลอดสารพิษ 100% แล้วเดี๋ยวนี้คนเมืองก็ต้องการหาได้ดีว่าปลอดสารพิษแล้วออกจากชุมชนแต่จริงถึงก็มองว่าโอกาสมันมีสูง มันก็เลยคิดตั้งใจทำมาตั้งแต่บัดนั้น ตอนเดียวว่า ไวน์ขวดแรกที่ขายได้ พี่รู้ว่าภูมิใจมาก วันนั้น พี่ไปขอขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป เจ้าหน้าที่เห็นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า คืออะไรเราบอกว่าเป็นไวน์ครับอธิบายเขาเป็นไวน์นั้น ก็สินค้าที่เอาไปขึ้นโอท็อปวันนั้นเจ้าหน้าที่ซื้อหมดเลย รู้สึกว่าภูมิใจ ว่าเราได้นำสินค้าออกไปซึ่งมีคนเขารอ อุดหนุนอยู่ไอ้นี่เป็นส่วนของการหมักการบ่มครับ เราใช้โอ่งครับ เพราะทีนี้ไม่ได้ทำโดยไม้โอ๊กนะครับเพราะเราต้องการให้มันได้รสชาติของผลไม้นั้นๆ ถ้าเราหมักโดย ไม้โอ๊กหรือว่าอย่างอื่นน่ะเขาจะไม่มี รสชาติและกลิ่นของผลไม้ดั้งเดิมครับ
อืม แต่ละวงเป็นไวก็ได้มั้งครับนี่ที่ทำไว
อันนู้นเป็นที่บ่มไว้นะครับอันนู้นก็ประมาณ4 ปี 5 ปีเลยครับอันนู้นเป็นไวน์มังคุดนะครับกับไวน์หรือว่าตอนยุคแรกๆครับ นะครับ
ห้าปี
ใช่ครับ
5 ปีเฮ้ยเดี๋ยวต่อได้ใกล้พี่
มันคือ เรา ทำครั้งนึงมันก็ จำนวนไล่ลิตรเราก็แต่ย่อยค่ายออกมาเรื่อยถึงส่วนที่เหลือนะอายุก็จะเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยพอเราผลิตตัวใหม่ เราก็เอาตัวเก่ามาใกล้ตัวใหม่ก็จะมีอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยเรื่อยตาม
ซึ่งรสชาติไหวเก่าไหวไหมครับเป็นยังไง
รสชาติไวน์เก่ามันจะดีวะ รสชาติว่ายิงบ่มไว้นานมันก็ยิงนุ่มแต่ยิงเราบ่มในโอ่งมันเนี่ย ความเป็นดินเผาความเป็นโอ่ง แต่เรานึกถึงตอนเรากินน้ำในโอ่งแล้วไม่ก่อนอ่ะกับน้ำใช้ในอื่นธรรมดารสชาติมันจะแตกต่างกันเลย
อืมซึ่งเดี๋ยวนะ ไหวดีมากปกติก็กี่เดือน3 เดือน4 เดือน
คือปกติมันจะเริ่มต้นเป็นไวน์ได้แล้วก็เมื่อ3 เดือนแต่ว่ามันก็ยังกินไม่โอเคนะรสชาติถึงไวน์จริงๆอ่ะ ต่อออกค่ายได้ประมาณ1 ปีเราเริ่มต้นใน1 ปี ถึงจะออกสู่ตลาดได้
ซึ่งเดี๋ยวนะไหวหนึ่งสมมติไหว1 ปีกับไหว5 ปีเนี่ยราคามันอยู่เป็นเปลือครับ
คือถ้าตอนนี้ ในความเป็น แบรนด์ของเราเนี่ยมันก็ยังไม่แตกต่างแต่ไหนเพราะว่ามันไม่ได้แบบโด่งดังเหมือนของต่างประเทศเขาก็อาจจะมีว่า อาจจะมีผลในเรื่องยอดขาย ราคา อาจจะอยู่คงที่หรือว่าใกล้เคียงกันไม่มากแต่ว่ายอดขายเพราะว่าลูกค้ารู้ว่านี่คือวัย1 ปีกับนี่คือวัย5 ปี แน่นอนลูกค้าต้องไปหยิบวัย5 ปี
อืม
ซึ่งมันก็จะรู้ว่ามันกินเลยวะ
อันนี้คือไม่สามารถเปิดได้นะครับเปิด
ไม่ได้มาเปิดได้ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเปิดนี่ก็เสียทันทีครับ
เอ้า
โดน
ทำไมอะพี่
คืออากาศมันจะเข้ามันจะทำให้ไวปรับตัวมาดูอากาศก็ทำให้เขา เชื้ออาจจะเข้าไปทำให้เขาเสียได้ทันทีครับ
อืมอันนี้เป็นไวน์แล้วมั้งนะพี่ว่าเป็นไวน์มังคุด
อันนี้ก็มีมังคุดมีสับปะรดกระเจี๊ยบแล้วก็ลูกจันเทศแล้วก็ลูกหว้าครับถึงที่ของเราก็เรามีปกติอยู่
ก็คือผลไม้ทุกอย่างทำได้หมด
ทำได้หมดครับแม้กระทั่งว่ากล้วยน้ำว้า ติ๋วหลังบ้าน หรือว่า มะม่วงเบา หรือว่าแม้กระทั่งว่าส้มขามเปียก ก็ทำได้ครับทำได้นี่ ขึ้นอยู่กับความชำนาญของ เจ้าของโรงไวน์ครับ
อืม
บางโรงเขาก็ทำ ทุกอย่างเลยครับเมลอนแตงได้ทำได้หมดครับ
อืม อันนี้คือวิธีการขั้นตอนการบ่มเลยนะ
ใช่ครับนี่อันนี้คือขั้นตอนการหมักครับ
อืม
เพราะว่า เมื่อเราหมักเขาอะ ยีดมันก็ทำการกินน้ำผลไม้กินผลไม้ของเราแล้วก็คายออกซิเจนออกมา
อืม
ถ้าเราไม่ปล่อยให้อากาศออกเนี่ยครับมันจะเป็นการระเบิด
อ๋อ
ถึงยีดพอเขากินเนี่ย กินความหวานของผลไม้กินเนื้อผลไม้เนี่ยเขาจะคายขี้ออกมาเป็นแอลกอฮอล์อยู่ในถัง ซึ่งถ้าว่าเราไม่มีอากาศให้เขาปล่อยออกมาเนี่ยเขาก็จะตาย
อืมเรื่องอนุญาตในการค่ายของเพียครับในอะไรเขาอยากได้สเต็มอะครับ
สแตมป์นี้ตอนนี้โรงเราเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับมีอนุญาตเป็น โรงงานผลิตไวน์ขนาดเล็ก คือในภาษาหน่วยงานราชการก็เรียกว่าสุราแชชุมชน ขนาดเล็กแล้วก็มีอนุญาตการจำหน่าย ได้ปกติครับ แต่ก็สินค้าทุกตัวเนี่ยต้องผ่านการเข้าห้องแลบตรวจห้าสารตกค้างหรือสารเคมี ถ้าเรา ทำแล้วไม่สะอาดจริงอ่ะสรรพสามิตเขาก็จะไม่อนุญาตเข้ามาครับ ตรงนี้ทุกตัวต้องเข้าห้องแลบหมดครับ
อืมนี่โรงเรือนทำโดยทำไมต้องทำโดยจากอะพี่ครับ
นี่เป็นคำถามเดียวว่าตุกคนที่มาเลยเขาถามว่าทำไมถึงทำโดยจากทำไมถึงไม่ใช้โรงปูนในมาตรฐาน เพราะว่า ด้วยที่ว่า อากาศบ้านเรานะครับอากาศภาคใต้เนี่ย มันร้อนมากับแม้กระทั่งเรามาทำไวน์เนี่ยเขายังไม่คิดเลยว่ากาเกตเราในพลูเนี่ยในป่าพลูเนี่ยมันจะทำไวน์ได้ แต่ด้วยที่ว่าเรามองว่า ถ้าเราปรับ อาคารไวน์ก็เป็นจากซึ่งก็มีความเย็นอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ เป็น วัตถุดิบที่ของในชุมชนด้วย มันก็จะช่วยอากาศเนี่ยมันซบลงมามันไม่ร้อนเกินไปทำให้ไวน์อยู่ได้
อืม
ถ้าหญิงถ้าเมื่อว่าเราไปทำโดยโรงเรือนเนี่ยเราต้องเสียต้นทุนในการควบคุมอุณหภูมิโดยเครื่องปรับอากาศ
อืม
ซึ่งตรงนั้นมันไว้ไม่ไหวครับวิสาหกิจชุมชนรับไม่ไหว
แสดงว่าคือมันเป็นเคล็ดลับในการให้ไวน์อร่อยด้วย
ใช่ครับมันเป็นเคล็ดลับเพราะว่าการความเย็นจากใบจากหรือจากพื้นดิน เนี่ย ดูนะครับพื้นเนี่ยเราไม่คัดมัน เพื่อเราต้องการให้ไอเย็นจากดินขึ้นมา ขึ้นมากระทบกับโอ่งอีกที่กันช่วยในการระบายอากาศ ระบายความเย็นให้กับไวน์อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวครับที่ใช้สำหรับโรงนี้แต่เพื่อนๆเอาไปใช้ก็ได้นะครับไม่แมน หรือตื้อใต้ดีขุดดินกว้างไปสักครึ่งยิงดีครับ
โอ้มันยังช่วยได้เยอะ
อย่างยิงจะ อุณหภูมิไวน์จะดีและรสชาติจะดี เยอะเลยถ้าว่าบางโรงอ่ะบางโรงอ่ะต่างของเพื่อนๆด้วยกันต่างอีสานอ่ะช่วงหน้าร้อนอ่ะบางทีของเขาอ่ะเขาจะขุดดินลงไปครึ่งนึงกว้างโอ่งไปครึ่งนึง เพื่อช่วยอีกทางนึงครับ
อืม ขายแอลกอฮอล์เท่าไหร่ครับส่วนมากของพี่ที่พี่นิยมทำ
ทีนี้ขายแอลกอฮอล์อยู่ที่10 ถึง 13ครับ เพราะว่าไวน์เนี่ยสูงสุดก็ให้ที่15ครับ สำหรับแอลกอฮอล์ของไวน์
ซึ่งความว่านคือบีแบบพี่ที่นิยมทำของพี่
ไวน์ ทีนี้นะครับ มาลงไวน์ของเราเนี่ยเราจะเป็นไวน์ฟาดนะครับไวน์รสชาติฟาดเป็นรสชาติดั้งเดิมเราไม่เน้นความหวานครับ ความหวานจะมีน้อยมากประมาณ10 หรือ 11 บิก แต่ว่าความฟาดเนี่ยมันจะเยอะ จึงทำให้ความหวานแก่นั้นอ่ะมันกินเลยจะไม่รู้สึกว่าหวานเลยไม่เหมือนไวน์ต่างแบรนด์อื่นๆซึ่งเขานิยมทำเป็นไวน์หวานครับต่างมันเราไม่มีกับถ้าใครจะชอบไวน์ฟาดไวน์เฟื่อนไวน์มีรสชาติขมก็ทีนี้ได้เลยครับแบรนด์ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ
เนี่ยคนโรคแรกทำไมพี่ทำไหวไม่ทำไหวว่ามันเบื่อนะทำไมถึงทำไหวไหวฟาด
เพราะว่า มุมมองว่าการทำไวน์หวานไส้ที่มันหวานก็คือน้ำตาล ซึ่งการกินไวน์เนี่ยเรากินแอลกอฮอล์ก็จริงแต่เราอยากกินแอลกอฮอล์ที่มัน รักษาสุขภาพด้วยดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าการกินไวน์ก็คือคุณได้กินผลไม้100%เลยครับเพราะว่าเมื่อผมทำไวน์มังคุดเนี่ยผมต้องใช้เนื้อมังคุด100%เอามาหมัก ซึ่งถ้าว่าผมใส่น้ำตาลอยู่มันเป็น10 20 บิก 30 บิกมีความหวานเนี่ย ก็ถ้าว่าคุณกินน้ำตาลก็คุณไม่ ได้กินมังคุดปกติเลยครับ แต่ถ้าเอา คุณภาพของมังคุดอย่างเหลืออยู่ปกติ ความหวานเหมือนมังคุดธรรมดาอยู่ก็ถามว่าคุณได้กินผลไม้ ตรงๆแต่กินน้ำผลไม้มีแอลกอฮอล์แค่นิดเดียวกับมันก็จะช่วยเรื่องสุขภาพได้การกินไวน์คือกินไวน์เพื่อสุขภาพกับเราไม่ได้กินเพื่อว่าเมาแต่อยากเมาก็ต้องกินตัวอื่นครับ
เดี๋ยวเราถึงพูดถึงยกตัวอย่างนะมังคุดสมมติมังคุดโลปัจจุบันมันเคยมีประวัติศาสตร์ก็คือมังคุดโล5 บาท มังคุดโลหนึ่งเนี่ยสมมติมังคุดโลเนี่ยสามารถแปรรูปเป็นไวน์เป็นขวดเนี่ยได้กี่บาทหรือว่าเป็นยังไงมั่งครับเราตรงนี้
สูตร ในการทำแบบคร่าวๆนะครับคร่าวๆเราเอาแบบคร่าวๆหนึ่งลูเนี่ยหนึ่งลูต่างเปลือกมังคุดเนี่ย เรามาเอาเนื้อไวน์มาสกัดเอามาทำเนี่ยอยู่กับขาวประมาณเกือบ1 ลิตรครับ จะได้น้ำไวน์ประมาณเกือบ1 ลิตร
1 ลิตรรู้สึกว่าปีค่ายขวด
ขวดหนึ่งขวดหนึ่งไม่ถึงลิตรครับตอนนี้แบรนด์ของเราเนี่ยมาลงตอนนี้ไวน์มังคุดอยู่ที่ขวด400ครับ
300 มิลลิลิตร มันไหม
750 มิลลิลิตร
750
เราจะได้ไวน์อยู่ที่ประมาณ400 บาทเมื่อเป็นไวน์ปกติแล้วจากมังคุดช่วงมังคุดถูกโล5 บาท
5 บาทเป็น400
5 บาทเป็น400
เอ้ยอย่าบอกคนเลยเออ
ถึงเมื่อลูกว่าเนี่ย ลูกว่าไม่มีราคาแม้แต่บาทเดียว ลูกว่าลูกแพะในโปรในปลาเม็ด เราเข้าไปเก็บกันเองแต่ว่าโดยปกติต่างนี้จะไม่เก็บเลยจะพอมาถึงดูเนี่ยจะให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยให้เขาไปหามา ให้ชาวบ้านมีรายได้ด้วยเราก็รับซื้อโล30 40หรือว่าให้เขาเยอะนิดนึงเพราะว่ามันหายากนะ แล้วก็หรือว่าเนี่ย1 โล ก็ได้1 ลิตรเหมือนกันตัวจะเรียประมาณนะครับแล้วก็ลูกว่าเนี่ย1 โล1 ลิตร1 ลิตรเนี่ย มาเป็นไวน์ ไม่ถึงลิตรนะครับ750 ml เนี่ย500 บาทครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดนคร500 บาทแต่ถ้าเมื่อเราทุ่งออกไปเราออกไปจำหน่ายแถวๆปากเหนือปากกลาง ก็อยู่ที่700ถึง1,000
โอ้โห
ไม่ถึงลิตรนะครับอันนี้หรือว่านี่ไม่ถึงลิตร
โอ้โห
อันนี้ก็ ควัก เพื่อนๆในชุมชนนะครับถ้าว่าเราเรียกว่าผลไม้ของเราอ่ะมันเยอะ บางฤดูกาลเราขายได้แพงบางฤดูกาลเราขายไม่ได้ เราหันมาแปรรูป อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นไหวที่ว่าเพื่อนๆถนัด เรา สามารถ มาแปลจากราคาทุกๆกับเป็นสินค้าที่มีราคาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ทางหน่วยงานต่างๆก็พร้อมสนับสนุนนะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ ไม่ว่าเราทำสินค้าออกไปแล้วไม่ว่ามันจะ ไปอยู่ตรงไหน ถ้าเราทำสินค้าให้ปลอดสารพิษสะอาด แล้วก็ผ่านการรับรองจาก หน่วยงานต่างๆ คุณจะไม่โดดเดี่ยวกับ ทุกหน่วยงานก็พร้อมสนับสนุนครับ
รายการเหวนเมืองใต้ สนับสนุน ส่งเสริมการท่องเที่ยว ตำนาน เรื่องเล่า รากเหง้าบรรพชน กิจกรรมเพื่อชุมชน